เยอะอีกเลือดเป็นกรดเดี๋ยวก็ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนอีก งั้นการทานวิตามินที่สกัดมาแล้วเนี่ย มันคือทางเลือกที่ดี ก็เนี่ยตรงนี้แหละ มันเป็นเรื่องที่ว่าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้มันเยอะ ถึงวัยที่ เริ่มเห็นริ้วรอยตัวเองนี่เริ่มกลัวกันละเขาก็จะเริ่มหาข้อมูลหาอะไรกินกัน ใช่ไหมแต่คนที่ยังคิดไม่ได้เนี่ยว่า
ใช่
สุขภาพที่แท้จริงมันต้องมาจากภายในไม่ใช่จากภายนอกใช่ไหมคลินิกความสวยความงามเนี่ยมันก็เป็นทางเลือกแรกๆที่คนมักจะเข้าหากัน แต่ในที่สุดก็จะรู้ว่าเสียเงินเยอะกว่าการหาอะไรดีๆอย่างพวกวิตามินสกัดกินอ่ะมากกว่าตั้งหลายเท่า แล้วก็ไม่ใช่ว่ามันเป็นการ anti aging ที่แท้จริง มันมาจากเซลล์มันเริ่มจากเซลล์ นะภายนอกมันดูดีไม่ดีเนี่ยมันมาจากข้างใน
ครับ
ทำไมงั้นนะเราอยากให้ต้นไม้มันออกดอกออกผลทำไมเราไม่ตัดแต่งกิ่งอย่างเดียวอ่ะ ทำไมเราต้องให้ปุ๋ยด้วย ต้องเริ่มจากข้างใน ร่างกายคนเราก็เหมือนกัน เราเป็นไข้ไม่สบาย เป็นมะเร็ง เนื้องอกเป็นซิสเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันมาจากข้างนอกเหรอ <laughs> ข้างในทั้งนั้น แล้วเราไม่รู้ไงเพราะว่าข้างในเรามันไม่มีประสาทสัมผัสให้เราบอกให้เรารู้ให้กำลังเริ่มเป็นมะเร็งระยะที่1นะมันไม่มีอะไรบอกนะ
อืม
ใช่ไหมไปตรวจที่โรงพยาบาลบางทียังไม่เจอเลย นะอย่างมะเร็งลำไส้อย่างเงี้ย เจอ stage 4ทั้งนั้น มะเร็งตับก็เหมือนกันเพราะมันเป็นอวัยวะที่ตรวจเช็คยากอ่ะมันอยู่ข้างในอ่ะมันลึกอ่ะ มันไม่ได้อยู่ที่แค่ผิวๆมันจะเห็นได้ง่ายไง ก็เหมือนกัน เราอะเลือกกินอาหาร ดีๆใช่ไหมมีประโยชน์
ใช่ครับ
มีใครอยากกินอาหารไม่มีประโยชน์ไม่มีหรอกเพียงแต่ว่าเขายังไม่รู้เท่านั้นเองว่าอันนี้ไม่ควรกินอะไรเงี้ย
อืม
พอคนมันเริ่มมี ประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นก็จะเริ่มมีความรู้ที่สะสมมาเยอะขึ้น เพราะนั้นอ่ะธุรกิจ MLM เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าทำมันค่อยๆเติบโตมันไป จากการที่เราเริ่มต้นเนี่ยเราเข้ามามีแค่2คนเนี่ย แต่ถ้าเมื่อไหร่เรา training ให้2คนเนี่ยนะคิดเหมือนเราพูดได้เหมือนเราเนี่ยใน connection ของเขากลุ่มเพื่อนฝูงเขาเนี่ยเราไม่ต้องไปแตะต้องหรอกเขาจัดการเอง ก็กระจายไปเรื่อยๆ
อืม
ใครจะไป เชื่อล่ะแต่ก่อนก็เคย ถูกสอนมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เข้ามาอ้าว list รายชื่อมา100รายชื่อ
เออใช่เออ
โทรคุยให้หมดนะอะไรอย่างเงี้ย
ยังเก็บไว้อยู่เลยสมุดนะ
อันนั้นนะคือคนที่มันเห็นแก่ตัวมันสอน เพราะมันรู้ว่ามันขยายให้เติบโตเร็วเนี่ย ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ ชื่อเสียงของบริษัทหรือสินค้ามันไม่ work ไง มันต้องอาศัยการชวนเชื่อ เขาเรียกว่าลากคอกันมาได้ก็ลากมางั้นอ่ะ
โกยให้เยอะที่สุด
ใช่
อย่างนั้นมันไม่ใช่ธุรกิจ
ผมรู้สึกอึดอัดเลยนะที่เคยทำครั้งหนึ่ง เคยทำนะเคยไปกับเพื่อนแล้วเขาต้องมา list รายชื่อเขาถึงจะต้องให้ผมมาขายนู่นขายนี่เพื่อจะทำธุรกิจกับเขาอะ
ไม่มี งาน MLM ไม่ใช่งานขาย พี่อ่ะเป็นผู้บริโภคซื้อกินของพี่เอง นะซึ่งแผนที่ดีเนี่ยจะต้องกำหนดเขาเรียกว่าอะไรนะคะแนน auto ship ที่ว่าให้เรามีสิทธิ์รับรายได้จากแผนเนี่ยนะ ต้องไม่มากเกินกว่าที่เราจะบริโภคคนเดียวหมด เพราะถ้ามันมากเกินกว่านั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องขายออกถูกไหม
อืม มันเยอะเกินไป
แผนอื่นๆเนี่ยแผนอย่างที่มี3สาย5สายเขากำหนดไว้นะโอ้โหของอื้อเลยเดือนเดือนหนึ่งใช้ไม่หมดอ่ะ คือเขาบังคับบริษัทเขาบังคับให้เราขายทางอ้อมเพราะอะไรเพราะเขาอ่ะต้องการให้บริษัทมียอดเติบโตเร็วเขาไม่ยอม คือบริษัทเปิดพวกเนี้ยส่วนมากแล้วอายุสั้นๆทั้งนั้นแหละ3 ปี 5 ปีก็ปิดแล้ว เขาต้องการให้ได้ยอดเร็วๆแล้วก็ไปตั้งใหม่เปลี่ยนชื่อใหม่ เปลี่ยนแบรนด์เปลี่ยนอะไรใหม่แต่ตัวสินค้าก็ตัวเดิมนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย คือประเภทที่แบบเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะตั้งบริษัทเป็น MLM ของแท้ไง ตัวสินค้าเขาไม่ได้ว่าตั้งใจจะพัฒนาให้มันติดอันดับมีชื่อเสียงไง ใช่ป่ะ แล้วคนที่ชอบซื้อของอะไรอ่ะราคาถูกๆอะไรเงี้ยอ่ะก็จะเป็นเหยื่อพวกนี้ไป สุดท้ายของก็จมกองเต็มอยู่ที่บ้านตัวเอง แล้วตัวเองนั่นแหละเป็นเหยื่อแต่ไม่รู้ตัว และเสียเพื่อนเสียฝูงเพราะอะไรพยายามเอาตัวรอดไง เออมึงช่วยไปเดือดร้อนแทนกูหน่อยแล้วกันเอาของไป <laughs> เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ใช่
มันบริษัท MLM ที่เป็นของแท้ๆในบ้านเราพี่พูดได้เลยว่ามีไม่เกิน5บริษัท ในเมืองไทยนะจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันเลยนะ ที่เป็นของแท้เลยที่เป็นแบรนด์ที่แบบว่าไม่ขี้เหร่อะ แต่บริษัทที่ผลิตไอตัว antioxidant วิตามินอะไรนะเป็นหลักอะไรอย่างอื่นไม่เอาเลยนะไม่ทำเลยนะ ก็เนี่ยบริษัทเนี้ยที่พี่เลือก เช็คดูย้อนหลัง20 ปีได้เลย
MLM ครับพี่เก๋
Multi-level Marketing อ่ะ เป็นธุรกิจเครือข่ายเป็นการทำธุรกิจที่ลงทุนด้วยเวลา ลงทุนยังไง เราก็เรียนรู้ไงให้เข้าใจเสร็จแล้วก็เอาความเข้าใจของเราเนี่ยส่งต่อ